EP ที่หก ทุกขัปปตาจะนิทุกขา ภยัปปตาจะนิพภยา โสกัปปตาจะนิโสภา โหนตุสัพพทาปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญะสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธา ทานังทัส สันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจ เจกานันจะยังพลังอรหันตานัน เตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพัง เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโส โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพมัง สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโห โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพ พเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโส ถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชา พระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยาย มนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนา แล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์ สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ